วันนี้ทำแกงฟักใส่ไก่ค่ะ แกงเขียวหวานฟักใส่ไก่ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ เมนูผักจากสวนของเราเองนะคะ ใส่ไก่เป็นอกไก่นะคะ ฝรั่งจะชอบเป็นอกไก่มากกว่าเป็นพวกแบบน่องไก่อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่หน้าตาน่ารับประทานมากเลย หอมๆอร่อยๆเลยค่ะ ป้ากำลังอุ้มปาสเต็กมาแล้ว <laughs> เอ้ยไม่ใช่ปาสเต็กฟักค่ะฟักขออภัย
C'est là, avec les lunettes, ça.
เอาป้ามา เอาป้าบอกไม่ได้ใส่ <laughs> ใส่แว่นอุ้มไม่ไหว คือหนักมากค่ะทุกคนนี่นี่นี่ดูดิดูดิ เอาไหวไหมป้าไหวไหม
Oh là là.
อุ้มมา <laughs> อุ้มมา
C'est lourd.
อุ้มมันมา เอา <laughs> เอาวางไว้ เดี๋ยวแม่จะจัดการเอง <laughs> ลูกใหญ่มาก ฟักดูสิ โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
Toi le côté, Tan.
ไอ้ตันพอแล้วโฟโต้เนาะ
Une grosse saucisse.
ป้า combien de kilos celui-là
Je sais pas.
ฮะ ดูความใหญ่ของมัน
Je sais pas.
Combien de kilos ป้า
Je me souviens plus.
ใหญ่มากดูสิคะนี่ ฟัก ฟักเลยตอร์ปิโดเนี่ย
Tu veux le peser? Tu veux le peser?
<laughs> เนาะสวะมันเนาะสิ
Pour le mettre dessus. Je pèse.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda by แม่บ้านฝรั่งเศสค่ะ วันนี้ได้เวลาตัดผ่าฟักอายุสองปีแล้วนะคะ ทุกคนฟักลูกนี้เราปลูกเองนะ เมื่อสองปีที่แล้วเราก็เก็บเอาไว้นะ พอดีช่วงนี้นะคะ ก็ปีนี้ก็ปลูกแต่ว่าได้ลูกเล็กนะคะ ถ้าใครได้ติดตามคลิปที่เคยทำไปแล้วนะคะ ปีของปีสองพันยี่สิบสองนะคะ สามีเป็นคนเก็บก็จะได้ลูกเล็กหน่อย แต่อันเนี้ยเราเก็บไว้นานแล้วนะ เราไม่ได้ปลูกมาสองปีแล้ว เราปลูกเมื่อสองปีที่แล้วคือดกมากแล้วก็ได้ลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็คือเที่ยวแจกทั้งเพื่อน ทั้งเพื่อนคนไทยทั้งเพื่อนต่างชาตินะคะ คนฝรั่งเศส วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาผ่าฟักอายุสองปี เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าผ่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทุกคนนี่ โอ้ยยกเองไม่ไหวต้องให้สามียกค่ะ <laughs> ดูสิคะ ความใหญ่ของดูดิ คือหนักหลายกิโล คือเราก็ไม่สามารถชั่งได้นะคะ เพราะว่าเราไม่มีกิโลอันใหญ่ แต่คือหนักมากๆค่ะ เพื่อนไม่ต่ำกว่าห้ากิโลแน่นอนนะคะ ฟักลูกเนี้ยนะ เดี๋ยวเรามาผ่ากันเลยค่ะ โอ้ยมีดบ้านฉันก็มีแต่มีดเล็กๆเนาะ เราจะผ่าแล้วนะ แอนแอนแอน <laughs> คือตื่นเต้นมากเลยแบบปลูกแล้วได้ใหญ่ๆเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบภูมิใจนะคะ ทุกคน เราจะผ่าเลยปุ๊บโอ้ผ่าเข้าไหม เดี๋ยวเราจะเก็บเมล็ดเขาไว้ด้วยเนาะ ถ้าเขาแก่เนี่ยเราก็สามารถเก็บได้นานนะคะทุกคนเนี่ยสองปียังไม่เสียเลยอะ คือตอนเนี้ยฝรั่งอะคือเราอะ เอาฟักของปีเนี้ยที่เราปลูกอะนะเอาไปแกงเขียวหวานขายค่ะทุกคนแกงเขียวหวานฝรั่งติดใจฝรั่งถามว่านี่คืออะไรผักอะไรเราเราฝรั่งเศสมันไม่มีค่ะฟักเนี่ยมันไม่มีขายฟักแบบเนี้ยนะเราก็บอกว่าฉันปลูกเองมันเป็นผักที่ฉันปลูกเองที่สวนเนี่ยแหละมันก็เหมือนคล้ายๆแตงโมก็ไม่ใช่แล้วเมลอนก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะทุกคนคือฝรั่งแล้วฉันก็เลยตักให้ฝรั่งชิมคือลูกค้าประจำนะ อันนี้เรามีลูกค้าประจำแล้วไง แล้วเขาก็ชิมเขาบอกหุยอร่อยมากเลยเนี่ยตอนนี้นะเป็นที่ติดติดใจของลูกค้ามากๆเลยแกงเขียวหวานฟักเราก็เลยได้เลิกเอาลูกนี้ออกมานะคะเพื่อที่จะผ่าแล้วก็เก็บเป็นสต็อกเอาไว้แกงขายนั่นเองนะคะทุกคนมาคือเนี่ยค่ะเราจะพยายามนะคะขายกับข้าวไทยอาหารไทยแท้ๆให้ฝรั่งทานนะคะให้เขาให้เขาได้ลิ้มลองชิมรสชาติอาหารไทยที่ใส่ผักไทยแท้ๆที่เราปลูกเองที่สวนนะคะทุกคนเนี่ย มันก็จะยากหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าฝรั่งไม่ค่อยได้เจอหรอกไม่มีเลยแทบจะไม่มีเลยที่ฝรั่งเศสเนี่ย ที่แบบว่าจะใส่ผักไทยแท้ๆส่วนมากจะใส่ผักของที่นี่กันนะคะเพราะเขาก็หายากเนาะแต่เราความตั้งใจของเราอะคือเราต้องการที่จะแบบว่าใช้ผักที่สวนของเราปลูกแล้วให้ฝรั่งได้รู้รู้จักเป็นที่รู้จัก อาหารไทยผักไทยแท้ๆของเรานะคะเพื่อนๆนี่นะ โอ้ยนี่จะให้ดูแอนแอน เปิดมาแล้วดูสิคะทุกคน โอ้ย my god <laughs> ยังสวยอยู่สองปีแล้วสวยมาก เห็นไหมคะทุกคนนี่ คือเขาแก่นะคะถ้าเขาแก่เราก็เก็บได้นานนะสองปียังแบบว่า ดูดีดูดี ใครที่ติดตามเรามานานแล้วจะรู้ว่าเราปลูกผักเองนะคะนี่ค่ะ อุ้ยใหญ่มาก <laughs> นี่เดี๋ยวเราเก็บเมล็ดไว้ เราจะเก็บเมล็ดไว้ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า ได้มีโอกาสกลับเมืองไทยเราจะเอาเมล็ดไปแล้วถ้าเกิดได้แจกถ้าเกิดว่าอาจจะได้แจก เอฟ ซี ในเพจของเรานะในเพจใน YouTube ของเราด้วยนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดติดตาม YouTube ด้วยนะคะช่อง Panudda บายแม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเพราะว่าเราอะทำทำกับข้าวเพื่อที่จะให้ฝรั่งรู้จักอาหารไทยแท้ๆนะคะเพื่อนนะวัฒนธรรมไทยเราต้องเลื่องระบือในฝรั่งเศสนะคะอาหารไทยแท้ๆนะรสชาติไทยแท้ๆนะแต่ไม่เผ็ดนะถ้าทำเผ็ดนี่ฝรั่งกินไม่ได้เลย <laughs> บางทีสีสันมันก็ออกมาหน้าตาแบบจืดชืดแต่คือว่าฝรั่งเขาทานเผ็ดไม่ได้อย่างเราไงคะทุกคนนะเราก็ต้องดัดแปลง ถ้าเราทำเผ็ดมากก็ขายไม่ได้ นี่ค่ะเพื่อนๆเมล็ด เราจะเก็บเมล็ดตากแห้งไว้นะ อ่ะเดี๋ยวเราผ่าตัวป้านี่ไงป้า ดูดิ สีบ้งก็ป้า
Hein?
เนี่ย ใหญ่โตมากเลยอะทุกคน
C'est bon ça. Ouais, en bas peut-être un petit peu, non?
Non, c'est bien.
Ici, là. Non?
Non, c'est bien, c'est comme ça ฟักฟักแก่ C'est bien, c'est bon. C'est bon pour faire la cuisine.
Tu veux, du, tu veux le papier journal?
Non, merci. Je jette direct dans la poubelle.
Direct? Mm.
เดี๋ยวมาตัดกันต่อ เหนื่อยนะเนี่ย ลูกใหญ่มาก อ่ะ เอาแบบอันนี้ก่อนครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน อ่ะ เปลือกเขาจะแข็งมากค่ะทุกคน นี่อายุสองปีแล้ว ผ่ากันเลย
Il est bon. Il est bon, quoi.
โอเค
Bon, ça fait combien?
ก็จะได้ทำสต็อก
Deux?
เอาไว้
Ça fait combien? Deux ans?
เด้อส่งปะ
Deux ans, il n'a pas touché. Hein. Regarde,
โอ้
il est beau. Hein.
อ่า <laughs> ใหญ่โตโอฬารมาก
Mais c'est... C'est là, ici.
ฮะ
Il est moins lourd.
อุ้ย parce que ils sont un petit peu sèches.
Il est moins lourd qu'avant. Ouais, c'est chiant.
สามีบอกว่ามันเบา มันเบากว่าเดิมตอนแรก เมื่อสองปีที่แล้วอ่ะหนักกว่านี้นะคะทุกคน เพราะว่าเขายังสดอยู่ไงคะ ตอนนี้มันก็เริ่มแก่แล้วเนาะ เก็บมาตั้งสองปีแล้วอะแก่จัด มันแก่ตั้งแต่ตอนเราเก็บแล้วแหละ แต่ว่าคือเราไว้นานๆ น้ำหนักมันก็เริ่มเบาลงนะคะทุกคน เป็นเรื่องปกติเนาะ เหมือนพวกฟักทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม โอ้ย กิ่งไหมอันนี้ อ้าว <laughs> ใหญ่โตโอฬาร เดี๋ยวเราจะผ่าเป็นแว่นๆไว้ก่อน อึ๊บ ใหญ่โตโอฬาร ผ่าเลยผ่าเลย ของใหญ่ๆ พามาดูของใหญ่ๆ <laughs> นะ หั่นเป็นแว่นๆไว้ก่อนจะได้ จะได้ผ่า จะได้หั่นง่ายๆ ตัดเป็นแว่นๆไปก่อน นี่ อ๊บ ถ้าเราหั่น นี่แหละ หั่นบ่อย หั่นฟัก เราชอบทานฟัก บางทีใหญ่ๆเราก็หั่นได้ แต่ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้นะ มีดมีดมีด นี่จ้านี่จ้านี่จ้าฟักฟักฟัก วางเรียงไว้ก่อน ใหญ่โตโอฬาร ใหญ่มากใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะเก็บ อุ้ยถ้าหมดอันนี้ก็คือหมดสต็อกเลยนะคะทุกคนแกงเขียวหวานฟักก็จะ
Oula, les géants, les géants,
เปลี่ยนไปเนาะ
les géants.
ใหญ่ไหมลูกเห็นไหมฟักใหญ่มากเลย เห็นไหมลูกลูกใหญ่เลย อ่ะ อันนี้ตรงตูดมันตรงหัวมัน โอ้ยใหญ่โตโอฬารจ้ะ ปอกฟักแล้ว โอ้ยขอบอกว่าฟักอันนี้ก็อร่อยมากด้วยค่ะทุกคน แกงนี่หอมอร่อยมาก ถ้าใครชอบฟักนี่คือ พันธุ์นี้ก็ดีนะคะมันหอม เขาจะหอม เก็บเมล็ดไว้ก่อน ของดีๆแบบนี้ต้องเก็บเมล็ดเอาไว้ นี่ ฟักแก่ ฟักแก่สิแกงอร่อยใช่ไหมคะทุกคนเนาะแกงอร่อยต้มจืดก็อร่อยทำอะไรก็อร่อย อันนี้เราจะเอาเมล็ดออกก่อน เผื่อไว้แจกแฟนเพจ ของดีๆพันธุ์ดีๆแบบนี้เราต้องเก็บไว้ก่อน แต่คือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้แจกเมื่อไหร่ นะคะทุกคนเพราะว่า ต้องรอให้เรากลับไทยเราไม่รู้ว่าเราจะได้กลับเมืองไทยเมื่อไหร่ เราเก็บไปแจกแฟนเพจ เก็บเมล็ดเลย ของดีๆต้องเก็บเมล็ดเอาไว้ เอาไว้ปลูกปีหน้า เอ้ยไม่ใช่ปีหน้าปีนี้แหละค่ะทุกคนปีสองพันสามเนี่ยหน้าร้อนก่อน ฟักพันธุ์นี้ปลูกง่ายนะคะปลูกง่ายแล้วก็ติดผลง่าย ให้ผลผลิตเยอะ เก็บเมล็ดเลย เราไม่ชอบทานฟักอ่อนนะทุกคน ฟักแก่อร่อย เยอะมากเมล็ดอุ้ย เดี๋ยวเราก็ไปผึ่งแดดผึ่งลมเอาไว้ให้มันแห้งจัดๆจะได้เก็บได้นานๆเมล็ด เนี่ยความหนา เนื้อมัน ดูสิคะทุกคนเนื้อมันโอ้ยเนื้อ เนื้อเขาใหญ่ ใหญ่มากค่ะทุกคน เนื้อให้ดูใกล้ๆชัดๆอย่างหนา <laughs> แล้วอร่อย นี่จ้า หนาและอร่อยมากนะคะทุกคน อันนี้ได้แล้ว ดีใจค่ะทุกคนปลูกแล้วได้ผลผลิตดีอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ มันดีต่อใจเราเนาะ ก็เราคนรักปลูกด้วยไง คนรักปลูกชอบปลูกผักกินเองตั้งแต่สมัยอยู่เมืองไทยแล้วแหละ ชอบปลูกผัก แกะใยออกใยใยออก หนามาก <laughs> ให้ดูแนวแนวตั้งแนวโน้น อย่างหนา ผ่าทีก็งานเข้าเลยนะคะ หาที่แช่ในตู้เย็นด้วย เยอะจัด ได้เมล็ดแล้วค่ะเพื่อนนี่เมล็ดเขาใหญ่ๆเลยเม็ดเม็ดเออเม็ด เม็ดฟัก นี่ค่ะ เม็ดสวยๆใหญ่ๆอุ้ยเดี๋ยวเราจะไปผึ่งแดดผึ่งลมไว้ให้เขาแห้งๆเราจะได้เก็บไว้นานๆเอาไว้แจกนะคะแล้วแล้วก็เอาไว้ทำพันธุ์ด้วย เดี๋ยวเรามาผ่ากันต่อ ตอนนี้เรามาผ่า เราจะปอกเปลือกเขาก่อน ขยับมาตรงถังขยะ แข็งมากค่ะเปลือกเขาเนี่ยจะแข็งมากเลย
Pas choix.
อะไรลูก เอาอะไรครับ ลูกชายมาทำอะไรไม่รู้ในครัว
Trois.
นี่จ้ะปอกเปลือกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนนี่ เนื้อหนามาก เนื้อเนื้อหนาหนา
Merci. Merci.
เอาเมล็ดออกแล้วก็นี่ค่ะ แก่ แก่รส <laughs> แก่แล้วก็หนามาก
Comment on va faire pour, pour l'enlever ça? Comment on va faire pour l'enlever?
ลูกชายก็มาอะไรก็ไม่รู้ เราก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะทุกคน เอาไว้ไปใส่แกง นะ
C'est du rond-point, ça, c'est du rond-point.
T'as la lumière là-bas.
Ça, c'est du rond-point.
La lumière, s'il te plaît. Merci beaucoup.
Ça.
Il est où le rond-point?
ฟักแกง ฟักแกง
Non, attends, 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 mon peu.
เอาใส่กระมังไว้ก่อน แล้วค่อยล้างแล้วก็ค่อยเอาไปเก็บ
Bon, ben, je vais. Putain.
วิธีหั่นฟักให้ง่ายขึ้น หั่นแบบนี้นะคะ ทุกคนปอกและหั่นแบบนี้รับรองได้ หั่นง่ายปอกง่ายค่ะ ลูกเขาใหญ่เราก็ต้องทำแบบนี้นะคะ ทุกคน ลูกใหญ่เปลือกหนา ตรงจุกเขา กลัวมองไม่เห็น เยอะแยะมากมาย ฟัก ฟักปลอดสารพิษนะคะทุกคน
On va manger quoi? On va manger quoi à douze heures?
T'as faim, ma chérie?
À douze heures? On va manger quoi à douze heures?
ลูกชายมาถามหิวข้าวแล้วจะกินอะไรดีวันนี้
Des pizzas! Des pizzas!
โอ้ยจะกินพิซซ่าอีกแล้วแม่เพิ่งทำไป
On va manger quoi?
เพิ่งแชร์คลิปพิซซ่าไปตั้นมาจะจะมากินพิซซ่าอีกแล้ว อร่อย แม่ทำอร่อยลูกเลยติดใจ อยากกินอีก
Qu'est-ce que tu fais? Non, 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 non. Donne-moi ça. Non, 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 stop. Commence pas, je vais te taper. Si tu vas.
C'est des fraises.
Boucher. Boucher.
เต็มแล้วหนึ่งกะละมังค่ะทุกคนนี่ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะได้สองกะละมังใหญ่ๆเลยนะคะฟักของเรานะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแกงเขียวหวานขายที่ร้านนะคะพรุ่งนี้มีขายตลาดนัดนะคะนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะแม่บ้านฝรั่งเศสกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะ YouTube TikTok Facebook นะคะเพจ Panudda บายแม่บ้านฝรั่งเศสบ๊ายบายค่ะ วันนี้ทำแกงฟักใส่ไก่ค่ะแกงเขียวหวานฟักใส่ไก่อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะเมนูผักจากสวนของเราเองนะคะใส่ไก่เป็นอกไก่นะคะฝรั่งจะชอบเป็นอกไก่มากกว่าเป็นพวกแบบ น่องไก่อะไรแบบนี้นะคะทุกคนนี่หน้าตาน่ารับประทานมากเลย หอมๆอร่อยอร่อยเลยค่ะ สามแล้วก็สี่นะคะผัดไทยเอาไว้ให้ลูกค้าสั่งแล้วค่อยทำค่ะ